สำบายดีพี่น้องบรรเทาทีเคารพรักหักแพงพี่น้องครับ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องเข้าสู่บรรยากาศของรายการผมเซียงเพ้วเมืองสกลนคร ตอนนี้เราอยู่กันที่นะครับ บ้านไฮตาก ตำบลลาดคางอำเภอภูเรือจังหวัดเลยพี่น้องครับ บรรยากาศภูเขาสูงนะครับทะเลภูเขาก็ว่าได้นะครับทางกำไฟจังหวัดเลย พี่น้องครับโอ้ยมากหลายครับธรรมชาติบ้านเพิ่นจันภูเขางามนะครับบ่แพ้ทางอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนบ่แพ้ทางเชียงใหม่นะครับบ่แพ้ทางกำไฟหลายๆพื้นที่อากาศหนาวพี่น้องครับลมว่อยๆลมเย็นหลายนะครับผมพี่น้องมีโอกาสมาเที่ยวทั้งจังหวัดเลยพี่น้องครับต้องมาหม่องนี่ละนะครับบ้านไฮตากนะครับบ้านไฮตาก ตำบลลาดคางอำเภอภูเรือจังหวัดเลยได้พี่น้องเด้อนะครับเบิ่งครับผู้น่ะเต็นทีมงานเฮาฟังสายมือเต็นกำนันวีเต็นท่าน ผู้ซอยต่อมนะครับพี่น้องครับภูเขาสวยสูงสุดยอดเลยนะครับ พี่น้อง FC เฮานะครับฟังการไลฟ์สดตอนนี้นะครับช่องผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครทาง Facebook เด้อนะครับ อ่ะมีโอกาสมาเที่ยวพี่น้องครับมาม่วนซื่นหัวแซวนำกันนะครับเอาบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติอีสานบ้านเฮาทางพุ่นขออยากไปเบิ่งพี่น้องแป๊บๆหนึ่งนะครับนะฮะผลกำลังซุ่มแซวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำฮัลโหล สวัสดีครับทีมงานนะครับกำลังเฮ็ดกับข้าวกับน้ำทั้งพุ่นครับผมอาจารย์ป่องกำลังสิจวดยายพุ่นท่านกำนันบีน้องดิมนะครับน้องพุ่มนะครับและทีมงานครับผมนะครับพี่น้องเบิ่งครับ มาเด้อนะครับทีมงานนะครับทั้งดนชัยนะครับรถบ้านทั้ง กาฬสินธุ์ครับ สุดยอดเลยนะครับ ฮ้อนบอพี่น้องนิวนิวถามร้อนไหมอากาศมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับเพราะว่าอากาศบ่ร้อนปานใดพี่น้องเพราะเนื่องจากว่ามันอยู่ทั้งภูนะครับลมกับว่อยว่อยเย็นซอยๆกับผมตอนนี้ก็มานั่งเบิ่งผู้เฒ่ากินข้าวครับพี่น้องครับถึงมาจากไหนบุนี่ครับผมก็อยากงวกว่าเบิ่งผู้เฒ่าครับผม <laughs> เมื่อแรกเจอกันสวัสดีท่านประธานห้างครับผม โอ้โห สวัสดีแม่แดงฮัลโหลแจ้งเหตุค่ะ
โอ้ยหาแดกดากเลย ตากินเขากับอ้อมไก่
เออ
กับไอ้ขวด <coughs> สิ้นน้ำเขา
จ้า
ป่านนี้ยังบ่แล้ว
เอาแล้วจะไหน
มันหูจักบ้านเนี่ยผู้เฒ่าได้น่ะผู้เฒ่าได้น่ะหิว่ข้าวได้น่ะ
แม ลูกชายเจ้ามาขึ้นเบิดจุ่มในหูตัวเขาเห็นหยังมาขึ้นเนี่ย
บ่
เขาจวดเบิดขึ้น
โอ้ยหาแดก
ผมมานอนแต่4 ทุ่มตี 4เขายังพันนอนอยู่เอา
ป๊าด
แย่พูดยังล่ำวอนวอนอยู่หัน
มีหนาละแม่
เออ
บ่ดูเบิ่งเต้นไดแมงบ่ท่านน่ะมีผู้เปิดเต้นจ้าคนหิวข้าวกูก็หิวเว้ย
<coughs> เออ
บ่มาน้ำหัวปอดมัน
<coughs> กันนี่เด้เขาก็หาให้อยู่นี่เด้แล้วว่าบ่ทันถือใจบ่นี่
บ่ทันได้ถือใจบันไดมันก็ขาดไปอีกสองอย่างพุ่นน่ะ
แม่นบ่ถ้าได้แกงไก่ใส่น้ำผสมก็สิแซ่บแล้วแม่เนาะ
แม่นอะไรน่ะไม่บ่เม็ดนู่นน่ะ
ครับผม
มึงใหญ่ผู้เฒ่าไปเฮ็ดให้กินติหน้าแดกดาก
พี่น้องครับ ด้วยความที่แม่แดงเล่าผลบ่กินข้าวเจ้าเนาะเมื่อเช้าทีมงานหุงข้าวเจ้าให้เราว่ากูบ่กินเด้อกูกินมาแล้วเราว่า ก็เลยอาจารย์ปองได้ลุกแต่เช้านะครับ ไปอวนมาเขานะครับให้ได้แม่กินยันแม่หิวข้าวพะนะครับก็เลยนึ่งข้าวเหนียวให้กับทอดซีนให้นะครับผม กินยังไงครับข้าวเจ้าบ่กินครับไปไหนครับผมไปให้น้ำกันครับข้าวกองมาแล้วโยนถิ่มกับผมแล้วบ่กิน
กินแม่แล้วลูกอีสานข้าวเหนียวตัว
เออ ข้าวเจ้าบ่แล้วเลยทีแม่
บ่
อันไปนอร์เวย์ไปยุโรปไปฝรั่งเศสก็บ่กินเถื่อ
โอ้ย
ไปให้หนังนี่
นี่เลยตายหนังเขามีให้เรียบร้อยมีหวดหนึ่งให้ซะด้วย
เอ อ
เป็นตะนาย
ครับผมนะครับ
มาเด้อมาเด้อ
มากินข้าวนำกัน
กินน้ำกัน
ครับผมอันนี้ทอดซีน
ทอดซีนอีบงอีบุญมันทอด
ทอดซีน
จืดก็สิตายหาหูอยู่ตัวว่าอีแม่กินเข้ม
<laughs> สวัสดีเสียพัดครับ นะครับกับจำแจบอกเนาะอีแม่เนาะอันนี้ก็สมพักแป้นมาเนี่ย
ต้มผักกาดน้อย
สวัสดีนะครับท่านกำนันบี้ครับผมตอนนี้อยู่ใกล้ๆกันครับผม เออนะครับบรรยากาศภูเขาพาผู้เฒ่ามาเที่ยวพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
นะครับ
โพชาเป็นดักนาเที่ยว
แม่อยู่บ้านนี่เหงาบ่
เหงาตัวนะบ่มีหมู่แม่โควิดมาไปไหนก็บ่ได้ไป
งานที่ว่าสิตั้งใจท้ายๆเลยกัน
งานมีแต่
ถือพักไปก่อน
นั่นเหมิดมีแต่แคนเซิลเหมิดมันก็เป็นไปตามนั่นละวะ
ครับ
เขาก็แต่งบ่ได้เนาะ ก็แม่ก็ว่าอีกดีไปอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
โควิดเนี่ยเพิ่นมาสอนจัดสัจธรรมดีๆให้แก่ชาวโลก
จ้าแม่
ให้ฮู้จักว่าการสูญเสียมันเป็นจังได
จ้า
การเอารัดเอาเปรียบเนี่ยกอบโกยเนี่ยมันเป็นจังได
ครับ
บัดนี้ก็เฮาก็ต้อง ต่างกายขอให้ใจเดียวกัน
ครับผม
เฮ็ดดีเนี่ย
ครับ
เมื่อทั่วโลกนี่เป็นเมื่อคือกัน
ครับ
ประเทศไทยเฮานี่นัมเบอร์หนึ่ง
ครับ
เพราะว่า เฮาเป็นเมืองพุทธ แต่ประเทศอื่นมันหลายโพดของเฮานี่พุทธนี่หลาย
ครับ
พุทธอีพ่ออีแม่ตาปู่ตา พุทธน่ะปู่สังกะสาญาสังกะสีกับพุทธเฮามาเนาะ
ครับ
พุทธเฮามีสองนิกาย
ครับ
หินยานคือพระเพิ่นอยู่วัดมหายานคือเฮาปฏิบัติโดยตัวของพวกเฮาเอง
โอ้ยพี่น้องครับมาฟังธรรมะจากแม่แดงครับผม
นะ นี่ล่ะกายสะอาดสะอ้านวาจาเว้าแต่สิ่งกายสะอาดสะอ้าน
ครับ
วาจา เว้าแต่สิ่งดีๆใจก็คิดแต่สิ่งดีๆตายไปแล้วออกไปนำบ่ได้
ครับ ครับ
เฮามีเพียงพอเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
คืออีพ่อหลวงเฮาเว้าไว้
ครับ
นี่ล่ะอย่าถิ่มอย่าทุ่ม
ครับ
นั่นจ้ะล่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาบ่ต้องคิดหลาย
ครับ
คิดหลายมันบ่ดีดอกให้เอาปัจจุบันทำให้ดีที่สุด
เนี่ยเมื่อสักครู่จมให้ลูกอยู่สันว่าลูกตื่นสวยสัน
เอาก็ต้องบอกตั้งน้ำมือหัวค่ำแล้วเนาะ
ผู้เกิดใหม่ยังรุ่นกับหุ่นจักตื่นแต่เช้า
เออ ก็ต้องตื่นแต่เช้า ผู้เฒ่าผู้โสสิมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้ากินมันบ่แม่น
เออ เลี้ยงมาพาใหญ่
เออ
สวัสดีอ้ายสมพร ศรีพลทองครับ
เต้า
ครับ
เฮาก็สิได้มีอยู่มีกินไป
เออ
บ่ต้องตะเกียกตะกายหลาย
ครับ
เออ
แม่ สวัสดีเอฟซีแน่นี่ เพิ่นเหลียวเบิ่งอยู่นี่
เอ้า เตี้ย
ครับ เพิ่นเหลียวเบิ่งแม่อยู่นี่นี่
เตี้ย โอ้ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อลูกเด้อ
ฝากกดติดตามช่องเสียงเพียวแน่ บอกเพิ่นแน่
เสียงเพียวแชนแนล
<laughs> มื้อนี้พาอีแม่แดงนะครับ พาผู้เฒ่าบ้านเฮานะครับ บ่ออกหนีจากเฮือน เพิ่นว่าอยู่เฮือนแล้วก็เหงา ซุมหาแดกดาก ซุมฮับแม่แน่ พะนะก็เลยไปฮับ ให้ยายพูนไปฮับมาพี่น้องนะครับผม นะครับ สวัสดีครับ คุณสัญญานะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกท่านครับผม บรรยากาศ ณ ไฮตากแลนด์ สาธุนำเด้อ อีแม่แดงเอฟซีครับ คุณสู้ซ่า ลูกพระแท่นครับ นะครับ ณ ไฮตากแลนด์นะครับ ตำบลไฮบ้าน ตำบลลาดค้าง อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยนะครับ หาแดกดากได้แม่ พะนะ คุณรัตพลว่า <laughs> ยายรัชพลครับ นะครับ ครับผม มาเบิ่งอี
มา
มากินข้าวอีแม่
มากินข้าวนำอีแม่
ได้หยังสู่พี่น้องกินแม่มื้อนี้
โอ้ ไอ้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
ครับ
แล้วก็อ่อมซี้น
อร่อยนี่ได้กินแล้วไป
เขาเฮ็ดอยู่ข้างหลังด้วยนะ
เขาอาจารย์ปองนะ
อาจารย์ปองกับอันพ่อใหญ่เสกพุ่นน่ะ หาแดกดากมันน่ะ
ครับ ขอบคุณครับ คุณสัญญาครับ
เด้อ ผู้ใดอยากสดสวยงดงาม ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
เออ
นี่ ให้กินน้ำ KSY น้ำแม่แดงเด้อ
โอ้ น้ำ KSY
แม่น จักหน่อยสิให้ไอ้เจียงเพียวเพิ่นการให้
จ้า จ้า แม่มีหยังให้ลูกประชาสัมพันธ์บอกได้แม่เด้อ ครับ น้ำ KSY เป็นโมเลกุลเล็กที่สามารถกระตุ้นระบบร่างกายเฮาให้มีความปังขึ้นได้
แม่นจ้ะ
เออ เนาะ เอาไว้ก็ล้างสารพิษที่บ่ดีออกไปเนาะแม่เนาะ แม่น ไอ้แม่ แต่ก่อนคือเป็นแหล่ๆ ซุมื้อคือจังขาวขึ้น เกิดจากหยังนี่
ก็กินนี่ล่ะ KSY นี่ล่ะ
เตี้ย
จ้า ได้กินได้ 4 เดือนนี่ 5 เดือนสิเข้าเนี่ย
ครับ มีแฮงขึ้น แข็งแรงขึ้น
มีแฮงขึ้น แข็งแรงไป
น้ำดื่ม KSY อ๋อ ครับผม เอา เดี๋ยวจะไหน
ถามจังไหนก็ถามเจียงเพียวเด้อ
ครับ ครับ พี่น้องสามารถติดต่อได้ได้แม่เด้อ
จ้า
ครับผม เห็นมาคุณแม่แดงแล้ว น่ารักจังค่ะ หมอลำแสงทองเพิ่นว่า
จ้า โอ้ ขอบคุณค่ะ
ครับ มักเสียงหัวอีแม่แหม หัวดูแหละแม่ ถือว่าแค้นเขาสู้เหรอ
โอ้ย มันสิมาแค้นเขาซะบ่ โอ้ย หาแดงดัง
ครับ สวัสดีท่านมุงอา ท่านอาจารย์นะครับ ทีมงานจากเสี่ยคิงคอบราโกครับ ปีนี้อีแม่จักปีอะไร อีแม่จักปี 100 เท่าไหร่ก็ถึงเนอะ 110 เท่าไหร่ก็
โอ้ย หาแดง ให้แม่เฒ่าไว้แท้ หัวตา76
76บ่แม่
76ย่าง77เมษานี่ก็ย่าง 77
โอ้ยหันอยู่บ้านเด้อสิไปจัดวันเกิดให้
อ่ะ <laughs>
เมษาเนี่ย จะไป Happy Birthday ให้พี่น้องครับเบิ้งกับเขาอีแม่ครับผมผู้เฒ่ากินบ่กินเหล้ากินบ่อยากเด้แต่ว่า
จำได้
จะไม่กินข้าวเจ้านะนี่ทอดซีน
ยังเซียน
ข้าวก็เย็นหมดละ
อันนี้เขาเย็นมาแล้วเขาบอกใส่กระจิบให้
<laughs> เออ
มันกระแจวบอง
แก้วบอง
มันกระสมผักกาดน้อย
สภากาศน้อยสิกินพี่น้องมึงดูกินจังไหนล่ะแม่ เพิ่นนึกว่าแม่กินพิซส่งพิซซ่าบ่ได้ยินนี่
เว้ย ว้ายกินหยัง
แต่แล้วเห็นเป็นดาราเนาะระดับดาราระดับโลกเนาะ
บุญแล้ว
ซุปเปอร์สตาร์เนาะ
ซุปเปอร์สตาร์สตี เนี่ย
<laughs> อันนี้ซุปเปอร์สมพักเสียเดี๋ยวเนาะแม่เนาะ
สมผักสมผักซุปเปอร์สมผัก
พี่น้องเบิ่งพุ่นนะอีแม่เรากินพุ่นนะโอ้ย จำเจียวนี่มันเพิ่นมากหลาย กินง่าย ผมเคยไปถ่ายหนังกับอีแม่หลายเรื่องครับว่าจะเป็นเรื่องผู้บ่าวแท้บ้านภาค2เนาะที่เป็นเจสูเนาะสารพันละกะบ้านน้องฮีมาเมื่อนี้มาสี่คนสารพันบ้านน้องฮีมาเมื่อนี้กะละมาสี่คนมาเมื่อนี้กะละมาสี่คนคนที่หนึ่งละก็ซื้อผ่อนลาผมเลยเป็นเจสูพี่น้องครับผู้บ่าวแท้บ้านภาค2ครับ บัดนี้อีแม่เราหิวข้าวตอนเที่ยงก็เลยซื้อของกองไว้เพิ่นแล้วย้อนทิ่มแม่ไอ้ว่าแม่บ่กินข้าวเจ้าแม่กินแต่ข้าวเหนียวเนาะ <laughs> โอ้ยนะครับแล้วก็เรื่องนี้สอกหักจวดจาดฟาดเลือบแม่
อืม
ที่แม่เถียงกับยายที่ว่ากูจะจิกไก่จิกแต่อีห่าเนี่ยนะแม่สอกเร็วๆนี่เมื่อพ่ออาจารย์บอยอยู่
จ้าจ้า
ครับผมแล้วก็ที่หนังเรื่องที่คนดูเกือบ20 กว่าล้านก็คือเคยฝรั่งมักแจวฮอน
อืม
เขาถ่ายอยู่ดอนท่านี่นะแม่เออนะครับขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับที่ยังคิดฮอดแม่นะครับที่อวยพรให้แม่ให้แม่อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกกับเต่านะครับ
จ้า
เมื่อใดเหงาบ่มีทางไปบ่มีหมองไปสิไปเลาะโทรหาลูก
อืม
ได้ยินบ่
เออ
ครับ คุณบาสดงบางว่าช่วงปีใหม่โอ้ยหาจะทำหดไอ้ให้ตากแล่นแก้ว บ่มีหมองเลาะเสี่ยงมาครับอีแม่เนี่ยเดี๋ยวลูกไปครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อโทษจ้า
ครับจะเป็นครั้งนะแม่นะพูดบรรยากาศโอ้โห วิวหลัก ล้านแต่ราคาหลักร้อยนี่คือเต็นท์ครับพี่น้องครับเต็นท์ผมนอนเมื่อคืนนี่ครับผมบ่ได้เก็บได้ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพี่น้องเบิ่งด้านหลังอีแม่เด้ออีแม่แม่
อืม
หันหลังไปเลยพุ่นน่ะหันหลังพุ่นเจ้านะโอ้โห นี่ความสุขของผู้เฒ่าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยลูกเต่าพามาเลาะใครก็อยู่ซื้อแม่
เออ
หันอยู่ซื้อจังไหนก่อยเอาฟังหน่อยเอา
โอ้ยมันเหงามันหงอยมันเป็นตะลึงตะเลอเป็นจังใดเป็นคือจังจังใดจังไง
เออ
เออจังหันหน้าไปทางไหนก็มีตั้งแต่อันเก่าๆโอ้ย
อืม อืม
โทรหาเพลวกันนะ เพลว
ครับ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่พี่แล้วอยู่ผู้พี่แล้วเมืองเลยพี่นะ
เออโอ้ยมาเอาแม่นี่ล่ะ แม่บ่อยู่เนี่ยตื่น ขึ้นมาเห็นแต่บรรยากาศเก่าๆ
ครับ
เคยไปหันมานี่ไปถ่ายหนังหันไปถ่ายหนังนี่บ่ได้ไปจักเทื่อเว้ย
จ้า
เออก็เลยมาหับแม่ในแล้วล่ะครับอาจารย์เพิ่นว่า
เออ
มาหับแม่มาตัว
หาเลาะพี่น้องเอ้ยนะครับพาอีแม่เลาะ
หารอตัว
ห่วยถ้าว่าข้าโควิดพาข้ามไปเที่ยวลาวได้แม่เอ้ยนี่
ไว้
สิพาไปเที่ยวปากส่งปากเซลาวใต้พุ่นเลย
อย่าเว้ามาอย่าเว้ามา
พาข้ามไปเวียดนามพุ่นเลยที่เฮานี่ สวัสดีค่ะคุณสสินัน FC จากอังกฤษแม่จากอังกฤษค่ะ
บอกโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ ให้กำลังใจพี่น้องชาวอีสานพัฒถิ่นหากินไก่บ้านทั้งเมืองนอกเมืองหน้าได้แม่ให้เพิ่นปลอดโรคปลอดภัยได้บอกเพิ่นได้แม่
เอาทุกอย่างก็ขอให้สู้ๆเนาะว่ามันเป็นแต่พวกเฮามันเป็นกันทั่วโลก
แม่ ครับ
อันใดมันสิเกิดกับมันก็ต้องเกิด
จ้า
คือพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกแล้วล่ะธรรมปายเนี่ย มันสิมีตั้งแต่คนใจบาปหยาบช้าแก่งแย่งชิงดีเกิดขึ้น
ครับให้ตากแลนครับ
โรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
โรคภัยไข้เจ็บที่บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นนี่ก็คือโควิดน่ะเห็นบ่แต่พ่อและแม่เฮาบ่ได้เห็นเด้
ครับ ครับแต่กี้ก็ว่าใครฮ่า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 ใหญ่นะแม่เออ
ไข่ห่านะ
ครับ
บัดเดี๋ยวนี้มันเป็นไปทั่วโลก
งามครับน้องชายไข่นุ้ยครับแม่
เอา จังใดก็ให้สู้ๆจะ
ครับ ปลอดโรคปลอดภัย
ขอให้ทุกคน ไอ้ข้ามพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้
สาธุแม่
สู้ๆสู้ๆ
จ้า แม่ก็แข็งแห้งเด้อเออ
บ่เป็นหยัง ความตายนี่มันแขนข้อกูบาดยาง
ไม่แพ้หลีกใครไม่แพ้หลีกพ้น
แมนนั่นแหละเพราะฉะนั้นอีหยังมันจะเกิดให้มันเกิดโลดเกิดแล้วมันก็หมดไป
สีสันสีเงา มีความสุขไปเลย เออ
เดี๋ยวเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยคือกันเฮาบ่ต้องคิดดอกว่าเฮาเป็นโรคนั่นเฮาเป็นโรคนี่โอ้ยเป็นนั่นเป็นนี่อย่าไปคิด เฮาคิดน่ะมันก็อยู่นำเฮามันก็บ่ไปจักเทื่อ โรคภัยไข้เจ็บมันเป็นเพื่อนเฮามันมาเยี่ยมยามเฮาหลักมันก็ไป
ครับ
มันบ่อยู่นำเฮาดอก
ครับ
มันย่านเฮาพาไปหาหมอฉีดยาให้มันตายกินยาให้มันตายเพราะฉะนั้นบอกมันเลย มาหายามเฮาแล้วก็ไปเด้อเพื่อนเด้อ
จ้า
เดี๋ยวเขาก็ไปเองเฮาคิดใจจังสั่นว่าสั่นต่อไป
จ้าแม่
ลองเบิ่งกันถ้าบ่เชื่อแม่ยายแดงอ่ะ
จ้าแม่
บ่ต้องไปคิดว่าเป็นโรคนั่นโรคนี่ดอกบ่ต้องไปคิด คิดหลายมันเหี่ยวไหล
ครับแม่
<laughs>
โอ้ยอีแม่เราจะไปกินเขาละเครื่องเพราะเขาละที่มันสอบกูบอกจีว่าอีกละ
ละ
กินนะกิน
อิ่มแล้วสิบ่ได้กินแกงน้ำไม่สม
เออนะครับบรรยากาศทีมงานครับขอบคุณค่ะคุณแม่ นะคะสู้ๆจ้าลูกสาวอีแม่ก็อยู่นอร์เวย์ผมได้พี่น้อง อยู่ที่เมืองนอกก็มีนะครับแม่แดงคนอำเภอมันจาคีรีบ้านขีตุ้นนะครับผม แมนบอแม่แมนครับผมนะครับบ้านขีตุ้นอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้ามึงกระโซกันครับเขาพุ่นนะพี่น้องครับเมืองทั้งบนครับพี่น้องครับ จะเป็นขากหลายทีมงานเยี่ยพูนเฮากำลังจวดจาดฟาดบุญไปกับเขาครับพุ่นนะทีมงาน นะฮะอีแม่ก็มาอยู่หน้าเต็นท์ครับนั่งชิวๆเพิ่นรับลมชมวิวเพิ่น แม่ไว้ไหนได้ลุงพี่ดีมพี่ดีม มายกของกับแม่หน่อยเร็ว แม่นำนะครับ จ้ะ มักเสียงหัวมีแดงเด้นะครับคุณณรงค์ฤทธิ์ขั้นทศิษย์ครับผมขั้นทศิลป์ครับผม <laughs> นะครับ บรรยากาศของทีมงานพี่น้องครับผม นะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกันทั้งพุ้นครับ เก็บไปบักละ สวัสดีครับ ผมชื่อดีมครับ จวดน้องจวด บอกเพิ่นมาเอาเก้าอี้เด้อ นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ กับการติดตามนะครับ นั่งเบิ่งบรรยากาศของแม่แดงนะครับ กินข้าวพี่น้องเบิ่งนะ ตรงนี้คือบ้านไฮตากนะครับผม ตำบลลาดคาง อำเภอภูเรือ จังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสกลับมาแคมปิ้งครับ มานอนครับ มาพักผ่อนครับ ผมคงสิได้ขึ้นมานี่บ่อยอยู่ดอกนะครับ เพราะว่าเจ้าของสถานที่เพิ่นเป็น FC ครับผม <laughs> นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ อยู่ดีสบายทุกท่านครับ ปลอดโรคปลอดภัยครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานพลัดถิ่น หากินไกลบ้าน ทุกๆ พื้นที่ ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆ ครับผม นะครับ หลายๆ หม่องบ่อนพี่น้องครับ สู้ๆ ครับพี่น้องครับ สุขทุกท่านนะครับ สู้ๆ นะพี่น้องครับ นะฮะ นะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบุญอนุโมทนากับโครงการพี่ช่วยน้องเพื่อท้องอิ่ม ผ่านไปเมื่อวานนี้นะครับ กับยอด 491,200 กว่าบาท สาธุ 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 นะครับ ท่านที่บริจาคมากะนะครับ ให้ร่ำให้รวยครับ ท่านใดซอยแชร์เป็นสะพานบุญกะ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป บ่เจ็บบ่จน เงินไหลกองทองไหลเข้านะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ทริปหน้า สิพาพี่น้องไปจวดจาดฟาดบึ้มหม่องใด ไปเลาะหม่องใด ไปเที่ยวหม่องใด คอยติดตามกันครับผม อยู่ดีสำบาย ขอบคุณหลายๆ สำบายดีพี่น้องครับ บ๊ายบาย จ้า คุณสศินันท์จากอิงแลนด์ครับ บ๊ายบายครับ